ป๊าด 83 พี่น้องจ้า เห็ดผึ้งดำจ้าพี่น้อง
เอียงกันเลยสองดอกเนาะ
เอ้า เอาสองดอกนี่ละก่อน อุปุอยู่เนาะค่ะ
ขาบกูนขาตันอยู่ ก็แดงแกงหวาน ดอกสวยๆเลยจ้า พี่น้อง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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วของแท้ของแท้ของแท้
อู้ยพี่น้องจ้า เป็นแดงๆเลยเด้อบัดนี้ แดงข้ามจ้ะพี่น้องแดงข้ามอุ้ยคักอีหลี
มาแน่มาแน่
พุ่น
พี่ดอกใหญ่
เป็นแดงๆพุ่นอุ้ยใหญ่ไปเลยจ้ะพี่น้อง
พี่
ป๊าด
พี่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 
อุ้ยสะออนหลายพุ่นฮอดพุ่นจ้ะพี่น้องโอ้ยตายแล้วบัดนี้ ตื่นเต้นเด้บัดนี้ <laughs> ตะกล่องก็ตื่นเต้นแพนให้พี่น้องเบิ่งซาๆจ้ะอุ้ยมาหมานตอนสิกลับเนาะ
จ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า มาพบมาพอกับยายคำหล้าคือเก่าเนาะจ้ะวันที่8พฤศจิกายน2568มารอลุ้นรอชมกันว่าสิมานบ่จ้ะ
มื้อนี้ก็เข้าป่ามาน้องเมย์คือเก่าจ้ะพี่น้องตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้า มาลุ้นมาชมกับยายคำหล้าเลยจ้ะพี่น้อง ดอกแรกแหกมานจ้าพี่น้อง
ดอกงามเนาะ
กอแดงจ้ะ
โอ้ยอยู่ตรงโพนเลยพี่น้องเอ้ย
ใหญ่แฮงเนาะ
เฮ้ย
ป๊าดพี่น้องดอกนี้
ใหญ่คักเนาะ
ติดกันเลยเด้อจ้ะ
อีดอกหนึง
กับจูมเนาะ
นี่ดอกจูมเพิ่นตัวนี้
สองดอกงามๆจ้ะ
เฮ้ย
ซ้ำฝ่ามือเนาะจูมเพิ่นก็มี
มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะมื้อนี้เนาะเอ็ดกอนี่
คนบ่ได้หาเนาะ
จ้า
จนว่าบาน เผิงคาลายจ้า
อุ้ยขาเพิ่น
เห็ดเผิงแดงจ้าพี่น้อง แดงข้ามเนาะ
อยู่ผู้เดียวเนาะยานพี่หลอกปะ
พี่น้องจ้า พอแล้วพอแล้วจ้า
อุ้ยมีแต่ดอกงามๆเนาะ
อุ้ยหมู่บ้านได้ยินข่าวเนาะ
จ้า
ได้ยินข่าวว่าเขาเก็บจ้ะพี่น้อง
ก็เลยมาอันซองเบิ่งพี่น้อง
พายุเข้าบ่ได้มาเนาะเมื่อวานว่าสิมาแต่ก็บ่ได้มาจ้ะ
กาโกนตัวนี้
มามื้อนี้ก็มานแต่เช้าอยู่เนาะ
จ้า
มาลุ้นกันต่อไปจ้ะพี่น้องว่าสิมานปานใดจ้ะ
นี่ดอกนึง
ดอกบ่ทันใหญ่เนาะ
จ้า เห็ดเผิ้งเขา เผิ้งเขาน้อยจ้ะ
กอแดงคือเก่าจ้ะ
กิ่งไปเลย
ดอกนี้งามแฮง
ใหญ่คักเนาะ เอ้ย
กำลังพอดีจ้ะ
ขาเพิ่น
พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง หมู่ใหม่เนาะ
ดอกใหญ่เนาะ ดอกตุปุเลยตัวนี้
นี่ กำลังงามจ้ะ ดอกน้อยเพิ่น ป๊าดพี่น้อง ย่างมาอีกก็พ้ออีกจ้า
หมู่ใหม่อีกเนาะ
บัดนี้เก็บเลยจ้ะยายคำหล้า ฟ้าวไปฮ่มใหม่เนาะ
จ้า
ไปยามเบิ่งฮ่มใหม่จ้ะ หมานแต่เช้าแล้วเด้อบัดนี้
หมานแต่เช้าเนาะ พ้ออีกแล้วพี่น้อง
อุ้ย
มีแต่
คืออลังการแท้บัดนี้
อลังการงานสร้างเลยพี่น้องเอ้ย
ดอกเพิ่นเบิ่งแน่จ้ะ
ดอกเห็ดพี่เป็นเหงาเป็นแสง คักแฮง เป็นสุ่มเลย นี่
ป๊าด
เอาเลยเนาะ
เอาเลยจ้า
เฮ้ย
เต็มกำมือเนาะ
เต็มกำมือเลยพี่น้อง อุ้ย ตัวนี้สองดอกติดกันเลยจ้ะ เฮ้ย
ปกไว้เนาะ
ดอกน้อยเพิ่นตัวนี้
เอาบ่นั่น
อันยังจอเบิดเลยนี่
บ่
ปกไว้
สองจูมจ้ะทางนี้
ขาโกนเนาะ
ป๊าด ดอกนี่
แม่ทับมัน แม่ทับมันพี่น้อง
อุ้ย
แม่ทับเพิ่นเบิ่งแน่
ขานั่นเนาะ
อุ้ย
โพดหายแฮง
ดอกนั้น
ดอกนี้ก็ใหญ่คือกันจ้ะ โอ้ย
ขาเป็นขาเลย ขาโกนเนาะ
เห็ดเผิ้งแดงขาโกนคือเพิ่นว่าเนาะ
จ้า
จูมหน่อยจ้ะ เนาะทางนี้
จ้า
ว่าหันสีอ่อนๆ
ดอกน้อยเพิ่นบ่เอาดอกปกไว้
ขาตันๆ เนาะ สั้นๆ จ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขี้หมิ่นจ้า
ดอกใหญ่ดีเนาะ ดอกหนึ่ง
เขามายามฮ่มใหม่บัดนี้จ้ะพี่น้อง
ก็เป็นหมู่คือเก่าเนาะ
เขามาฮอดกะหมานเลยเนาะ
จ้า
พาไปต่อ เป็นแดงๆเลยจ้ะพี่น้อง กะต่าแรกก็สิเต็มแล้วเด้อมื้อนี้
เก็บเลยเนาะ
จ้า มื้อนี้เอามาสองกะต่า
มาลุ้นมาชมกันว่าสิหมานต่อบ่เนาะ สิได้ต่อบ่พี่น้อง
สิเต็มตาบ่
เฮ้ย ดอกนี่เบิ่งแหน่
บ่แม่นเห็ด
ติดหากไม้
บ่แม่นเห็ดต่างประเทศเนาะ ขาเพิ่น
ขาใหญ่แฮะ
ตาออนซอนแฮง
เอ้ย ขาใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ติดกันเลยตัวนี้
ถืกกินเนาะ หกแหน่จักหน่อย
นี่ดอกนี่ อันยังกินเพิ่น ขาตุ่มปุ่ม
อวบเลยจ้าดอกนี่
เฮ้ย ขาตันจูรูเลย
อยู่ในอุ่มจ้ะ น้ำจูมจ้ะพี่น้อง เรียงกันเลยจ้ะ
หมู่นี่ขาใหญ่ดีเนาะ
ขาบ่โกนเนาะ
จะขาใหญ่เลย
พี่น้องดอกนี่
เป็นว่าจังไดนี่
ขาโกนบ่ล่ะ
เห็ดหยักพี่น้องเอ้ย จะได้จะมาออกแนวนี่
โอ้ โอ้
ตันอยู่
ตันจูรูเนาะ
ขาเพิ่น เต็มตาเลย
เกือบเต็มตาแล้วจ้า กะต่าแรก มันๆจ้ะ
พวกกินอัก ดอกนึง
เห็ดผึ้งขาลายจ้า
ขาเพิ่นตุปุอยู่เนาะ งามแฮง
เป็นหมู่อยู่เด้เนาะ
จ้า
สีดำกันอัด
โอ้ย มีหอดลูกตัวนี้
ขาจอยเนาะ
ขาดสารอาหารบ่ โอ้ย
หมู่ใหม่อีกแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย ผุ่นเป็นแดงๆเลยจ้ะ ทางผุ่น ดอกกำลังพอดีงามจ้ะ เอ้า เอาสองดอกนี่ละก่อน อุปุอยู่เนาะค่ะ
ขาบ่โกน ขาตันอยู่พี่น้อง โอ้ ตัวนี้โกน มันมีแต่ขาโกน
ออกย้ายออกมาข้างนอกเลยจ้าพี่น้อง
หมูหันเนาะ
ใหญ่แฮงเนาะหมู่นี่
จ้า
มีทั้งดอกใหญ่ดอกจูมจ้า บ่มีไผมาเห็นเพิ่น อู้ย ดอกนี่
ดอกนี่ใหญ่แฮะเอ้ย
เปื่อยอยู่บ่
กาปัวกินเลยขาเพิ่น
มาเบิ่งดอกนี้จ้ะพี่น้อง ป๊าด
ขาโกนคือเก่าตัวนี้
ดอกนี่
ของแท้เลยพี่น้องเอ้ย ของแท้
อวบ
ขาโกนคือเก่า บ่โกนตัวนี้
มาทางนี้อีกสองดอกจ้ะ นี่ นอนเลยเนาะ
จ้า อุ้ย ขาเพิ่น
หลังคาลายจ้ะ
อุ้ย ดอกงามแฮะ
หน้าสิแตกๆ เนาะตัวนี้
ขาสิสั่น หน้าสิแตกๆ นี่
บ่เห็นเพิ่นจ้ะพี่น้อง
อยู่ไกลกันเนาะ
ข้างๆ กันกับดอกมะหัน
อู้ย ขาใหญ่ดีแฮะ สองดอกเนาะ อุ้ย ขาเพิ่น ดอกนี้ปกไว้ ดอกน้อย
กอแดงจ้าพี่น้อง
กอแดงแกงหวาน ดอกสวยๆ เลยจ้า อุ้ย ขาเพิ่น อุ้ย สะออนเด้ ดอกเดียวในข้างทางพี่น้องเอ้ย ขี่รถมา โอ้ย
ขาลายคือเก่าจ้า เฮ้ย สาม สาม
ไปล่ะ
นี่ดอกหนึ่ง
บ่เห็นเลยนะ แม่ตองปกเพิ่นไว้
ว่าแต่มีสองดอก เห็ดผึ้งดำจ้าพี่น้อง
เอียงกันเลยสองดอกเนาะ
งามขนาด นี่เนาะ
อ้วนคักอ้วนแน่เนาะๆ
ค่ะ อ้วนๆ อวบ
แกงแซ่บแท้เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ เห็ดผึ้งดำ ผึ้งบอกว่าพี่น้อง ดอกหนึ่ง แล้วแต่ดอก สองดอกเลยเนาะ เอียงกันเลย ดอกหนึ่งจ้า
พี่น้อง จุ่มสาม
83 83เลยพี่น้อง ตัวนี้ดอกเดียว
82จ้ะดอกนี่
โอ้ย งามแฮงเนาะ
ว่าสิออกเมือแล้วเนาะ ออกมาขายเห็ดแล้วจ้ะพี่น้อง เขามาส่องเบิ่งทางใหม่เนาะจ้ะ
โอ้ย ดอกนี่พี่น้อง งามแฮง ขาอ้วนดีแฮง ตัวนี้ยังกินเพิ่น
ปาดพี่น้อง อุ้ย ดอกนี่
ขาเพิ่นเนาะ อุ้ย
บ่โกนแฮงเนาะ
จ้า
ผุ่นดอกหนึ่ง อู้ สุดยอดคักจ้ะ
ดอกน้อย
มีดอกน้อยนำ ปาด 83 พี่น้องจ้า
อุ้ย เป็นเหงาเลย
งามขนาดเนาะ
จ้า โอ้ ไปตองปลูกไว้พี่น้อง
บ่เห็นเนาะ
เห็นเพิ่น นี่ อุ้ย ขาประตูกระตา เฮ้ย
สองดอกจ้ะพี่น้อง
ดอกหนึ่งพี่น้อง สองดอก โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขาเห็ด
ผึ้งขาลาย
ขาใหญ่คักแน่ ม่อนนี่ก็เตะไปเลย <laughs> เขาบ่เอา เขาบ่เอา เขาบ่เห็น
พี่ดอกหนึ่ง
ปาด พี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายดอกนี่ คือมาคักมาแหน่แท้ สองดอกติดกัน
ติดกันเลยเนาะ ขาเพิ่นสั้นๆ เนาะ
ขาเสีย ขาลายพี่น้อง พี่น้อง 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 พอแล้ว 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 ของแท้ ของแท้ ของแท้
อู้ย พี่น้องจ๋า เป็นแดงๆ เลยเด้อบัดนี้ แดงครามจ้ะพี่น้อง แดงคราม อุ้ย คักอีหลี
ม่วนแฮง ม่วนแฮง
พุ้น เป็นแดงๆ พุ้น อุ้ย ย้ายไปเลยจ้ะพี่น้อง ป๊าด อุ้ย สะออนหลาย พุ้น ฮอดพุ้นจ้ะพี่น้อง โอ้ย ตายแล้วบัดนี้ ตื่นเต้นเด้บัดนี้ <laughs> ตากล้องก็ตื่นเต้น แพนให้พี่น้องเบิ่งซ่าๆ จ้า อุ้ย มาหมานตอนสิกลับเนาะ
จ้า
เก็บเลยจ้า ยายไปฮอดพุ้นเลยเด้อจ้ะพี่น้อง สุดยอดอีหลีจ้ะหมู่นี้
ดอกน้อยเพิ่นยังหลายแฮงหมู่นี้ หากสิเปื่อยถิ่มติ เน่าถิ่มเนาะ อุ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำยายคำหล้าพี่น้องเอ้ย ม่วนแฮงบาดนี้ พ้อเป็นนานแล้วนี่ มีแต่ดอกงาม
ๆ พิกัดป่าบ้านหนองเม็กเด้อจ้ะพี่น้อง อำเภอบุณฑริกจ้า ไผเคยเก็บก็มาหามาส่องเบิ่งเด้อจ้า หม่องเจ้าของเคยเก็บเนาะ
จ้า บัดแน่ ดอกน้อยๆ เพิ่นหลายแฮงนี่ เอาบ่ได้มันเปื่อยถิ่ม
พี่ มาทางพี่ก่อน โอ้ย ดอกนี่
อุ้ย ดอกนี่พี่น้องมึงแน่ บิ๊ก ขาเพิ่น อุ้ย ตันจูรูเลย
บ่โกนเนาะ
จ้า
ทั้งดอกน้อยดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง งามอีหลี โอ้ย แนมบ่เห็น หลายๆ จนแนมบ่เห็น
สั่นแล้วพี่น้อง สั่นแล้ว
ตื่นเต้นเนาะ
สั่นแล้ว
หลายๆ ก็ได้
เห็ดเผิ้งเขาตัวนี้ เผิ้งเขาน้อย
รอบสองเด้อจ้ะพี่น้อง รอบแรกก็เกือบสองตาเนาะ เต็ม
จ้า
รอบนี้ก็น่าสิเต็มตาอยู่จ้ะพี่น้อง เอามาตาหนึ่ง ฮกแม่จักหน่อยเด้อ
ติดกันเลยตัวนี้แฝดเลยพี่น้อง ปาด ขาเพิ่นพี่น้องเอ้ย ดอกอวบดอกอ้วน
เห็ดผึ้งบักหว้าจ้าพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย
ขาเพิ่นอิหยังกินเบิด
บัดนี้ก็สิไต่ขวมน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง ขวมขึ้นฝั่งเนาะ กลับไปหารถจ้ะ สรุปผลงานความหมานมื้อนี้จ้าพี่น้อง 8 พฤศจิกาเนาะ 2568 จ้า เมื่อวานก็ได้ยินข่าวว่าเห็ดผึ้งแดงออกเนาะ ยายคำหล้า
จ้า
มื้อนี้ก็เข้ามาส่องมายามเบิ่งหม่องเจ้าของเคยเก็บเนาะ
จ้า ก็ได้เห็ดผึ้งแดงเต็มตาพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งรวม เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดกอพี่น้อง เกือบเต็มตาก็จ้า
ก็หมานคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้
สองตาเลยเนาะ
ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ทางช่องยูทูบยายคำหล้าเด้อจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนจ้า
สวัสดีจ้า